สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคย และเราจะพากย์ด้วยความไวแสงเนื่องจากฝนกำลังตกอยู่ระยะ มันไวเกินไป เราฟังไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้ ก็เปิดคลิปมากับแมวที่จะว่านั่งจ้องก็หลับตาแล้ว จะว่านั่งดูก็ลืมตาอยู่ เอาว่ายังไงกันแน่เนี่ย เอาเป็นว่าอันนี้ก็คือหลังจากที่แมว เอ้า ใครวะเนี่ย โอ้โห ขยันเดินตัดหน้ากันเหลือเกิน นี่คือแมวกำลังกินข้าว ไม่ใช่ แมวกินข้าวเสร็จแล้วก็คือมานั่งตรงนี้ อะไร จะเอาอะไร เดินมาให้ดูตัวเหรอ อ๋อ รู้แล้วว่าขาว ไม่ขาวได้ไงเนาะ บ้านไม่รู้จักหลง วันไหนที่ขาเออแตะพื้นดินนี่คือฮือฮาทั้งบ้าน เอาไปขอแวะกินน้ำสักหน่อยเนาะ ก็ดีนะ เวลาแมวกินข้าวเสร็จแล้วนั่งพักจักหน่อยหนึ่งแล้วก็มากินน้ำ ชามน้ำแมวก็คือมีทั่วบ้านนะ แต่แมวก็คือบางครั้งขี้เกียจกินไง ก็คือปีนขึ้นไปกินน้ำประปาเลย กินแบบไหนต้องรอติดตามพรุ่งนี้ค่ะ โดยเฉพาะเจ้าเสืออานี่คือกินแปลกพิสดารไม่เหมือนเพื่อน พ่อหนุ่มข้างหลังเขานั่งเหงามองใครอะ เป็นที่วางคอฟูได้ดีมาก หน้าตาแมวก็ดูทรงโกรธกริ้วกัน และนี่คือสัญชาตญาณทาสแมวทั้งหลาย เมื่อเรากำลังจะหลับ พระอินทร์กำลังเข้าฝันและ แมวผิดกันค่ะ ก็ได้ยินเสียงงัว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  ต้องรีบลงมา คิดว่าแมวบ้านเราแน่ๆแหละ ดูสภาพเจ้าส้มสองตัวนี่ เซวิติคอนเทนต์ต้องถือกล้องตลอด แล้วจะพลาดมุมดีๆแบบนี้ไม่ได้นะ แมวก็สรรหาที่ผิดกันนี่ใต้ตารางแล้วใต้ตารางอีก โอ้โห จะเข้าก็ยากลำบากอะ แต่ไม่เป็นไร เราจะเข้าไปให้ อย่าทะเลาะกันได้ไหม ฟูไป ไปนอนไป คือเคยมีใครคิดแบบนี้ว่าอยากจ่งแมวตัวนึงไว้ว่าไม่ทำหมันเอาไว้แบบสืบวงศ์ตระกูลเชื้อสาย ก็เลยเก็บฟูไว้ ไปๆมาๆ ฟูเริ่มมีพฤติกรรมที่ทำให้เจ้าเสี่ยวไปกลัว ก็คือตีแต่เจ้าเสี่ยวไปอย่างเดียว ก็เลยพาฟูไปทำหมัน ก็คือฟูไปทำหมันตัวสุดท้ายในประมาณปีที่แล้ว 2 ปีที่แล้วมั้ง ก็ต้องขอย้ำกันอีกรอบว่าแมวทุกตัวที่บ้านนั้นได้รับการทำหมันมาหมดทุกตัวแล้ว จะบอกว่าใครเป็นลูกหลานแมวบ้านเราไม่ได้นะ โอ้ ขยะที่บ้านเยอะมาก และช่วงนี้ต้องการลดน้ำหนักก็เลยกินไข่ต้มหน่อไม้ แล้วก็ย่างเนื้อน้อยนึง แล้วก็ข้าว โอ้โห ข้าวก็คือถ้วยจานดาวเทียมปะเนี่ย เอ้ย อันนี้คือหมู หมูนี่คือเก็บไว้ให้แม่กินด้วยนะ ไม่ได้กินหมดคนเดียว แต่ก็คือไม่ได้ผอมลงสักที อาหารแมวหมดก็จะออกไปซื้ออาหารแมว แต่ก็งงกับเจ้าเสี่ยฟูว่าเจ้าเสี่ยฟูเขานั่งมองอะไรอยู่ตรงนี้ เขานั่งมองสักพักแล้วนะ เราก็ไม่รู้คำตอบ เราเดินมา ฟูเขาเดินมาหาเรา ตกลงก็คือไม่ได้คำตอบ ตกลงฟูมองอะไร เมื่อก่อนจะซื้ออาหารแมวแบบยกกระสอบเลยไป 20 โล แต่ว่าตอนนี้ก็คือซื้อทีละ 2-3 โลแล้ว ข้อดีข้อเสียมันก็จะแตกต่างกันไป แต่ซื้อแบบยกกระสอบนะมันก็จะถูกกว่าไปเยอะเลย ทุกครั้งเลยนะ เวลาที่พาแมวเข้ากรงแล้วทีเนี้ยมันจะมีแมวตัวหนึ่งขี้อ้อน อยาก คิดว่าน่าจะอยากออกจากกรงแหละ เจ้าเสี่ยวฟูนะก็คือจะโดดไปโดดมา โดดลงขึ้นโดดลงลง เฮ้ย โดดขึ้นโดดลงเนาะ เนี่ยมองหน้าอย่างเงี้ย ก็จะออกเหรอ ไม่ให้ออกหรอก โฟกัสที่ข้างล่าง ข้างบนก็อยากให้เราโฟกัสต่อด้วย ตีกันซะงั้นแล้ว โอ้ย ตาเหลือกมากๆ เมื่อกี้นี้ยังนอนอยู่ด้วยกันแท้ๆเลย อะไรตัวสองตัวข้างล่างนี้ก็คือรับหน้าที่ชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองได้ดีมาก ไม่ห้ามไม่ยุยงไม่ทำอะไรเลย นี่เป็นแม่กันจริงปะเนี่ย ทำหน้าที่แม่หน่อยนะ เนาะ คือพอแมวจะสงบศึก คืออารมณ์เรามันก็ไปไม่ทัน ล่าสุดก็คือแมวหรือคนที่จะเป็นไบโพลาร์ แล้วก็ตัดจบแบบงงๆ เพราะฝนกำลังตกแล้ว วันนี้ไปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บายบาย แมวกำลังมากินข้าว